สวัสดีครับผมหมอต่อจาก channel 10 นาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเราควรฉีดวัคซีนชนิดไหนดีนะครับทำไมเราถึงต้องมีการฉีดสลับยี่ห้อวัคซีนกันและถ้าเกิดเราฉีดวัคซีนซีโนแวคไป2เข็มแล้วเราต้องทำยังไงหากเพื่อนๆอยากรู้นะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพื่อนๆคงได้ข่าวกันแล้วนะครับว่าท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินเนี่ยเขาได้ประกาศยกเลิกซีโนแวค2เข็มแล้วนะครับเพราะว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่เพียงพอในการป้องกันไวรัสเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ก็คือซีโนแวคเข็มที่1และตามด้วยแอสตราเซเนกาเข็มที่2นะครับที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับจะเอางานวิจัยเนี่ยมาย่อยเพื่อนๆฟังอย่างง่ายๆเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับวัคซีนแบบไหนนะครับผมจะแบ่งเป็น2ตอนนะครับคือตอนแรกเนี่ยเป็นตอนสรุปย่อยเลยสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาส่วนตอนที่2เนี่ยจะเป็นการพูดที่มาที่ไปเหตุผลของข้อสรุปที่ผมพูดไว้ในตอนแรกนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมได้ทำ Facebook Fanpage 10 นาทีกับหมอต่อไว้ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage 10 นาทีกับหมอต่อได้เลยนะครับเริ่มจากตอนที่1เลยนะครับข้อสรุปสำหรับคนไม่มีเวลาข้อแรกนะครับวัคซีนทุกชนิดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาซีโนฟาร์มทุกชนิดเนี่ยสามารถป้องกันอาการรุนแรงของโรค covid-19 ได้ทั้งหมดเลยนะครับและก็ลดโอกาสการเสียชีวิตได้ค่อนข้างมากสรุปข้อที่2นะครับการฉีดซีโนแวค2เข็มเนี่ยสามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษได้นะครับแต่ไม่สามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับการฉีดซีโนแวค2เข็มนะครับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิดเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนักทุกๆเดือนครึ่งเนี่ยภูมิจะหายไป 50% นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลถึงเปลี่ยนสูตรนะครับไปเป็นซีโนแวคตามด้วยแอสตราเซเนกาแทนสูตรเดิมสรุปข้อที่3นะครับการฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มสามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์อังกฤษและสายพันธุ์อินเดียได้สรุปข้อที่4นะครับการฉีดเข็มแรกด้วยซีโนแวคเข็มที่2ตามด้วยแอสตราเซเนกามีประสิทธิภาพดีกว่าการฉีดซีโนแวค2เข็มนะครับลดการแพร่เชื้อได้ดีกว่าแต่ผลการวิจัยเนี่ยมาจากผลงานวิจัยของประเทศไทยนะครับซึ่งมีประชากรในการทดลองเนี่ยแค่36คนเท่านั้นสรุปข้อที่5นะครับในคนที่ฉีดซีโนแวค2เข็มไปแล้วนะครับอาจจะต้องได้รับการฉีดกระตุ้นภูมิเข็มที่3เข็มที่4ตามมาแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้ประกาศว่าจะใช้วัคซีนชนิดไหนมาฉีดให้นะครับเพราะว่าภูมิของคนที่ฉีดซีโนแวค2เข็มเนี่ยมันลดเร็วนะครับแล้วก็ต้านไวรัสสายพันธุ์อินเดียไม่ได้ซึ่งรัฐบาลเนี่ยได้รับวัคซีน mRNA มานะครับก็คือไฟเซอร์แต่จะเริ่มฉีดในคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ก่อนหรือว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก่อนนะครับสรุปข้อที่6นะครับข้อสุดท้ายแล้วก็คือวัคซีน mRNA ที่หลายๆคนเนี่ยเขาอยากได้กันนะครับยังมีกำหนดการเข้าไทยไม่ชัดเจนนะครับบอกแค่ว่าประมาณไตรมาส 4 ของปี 64 นี้ก็คือเดือนกันยายนเป็นต้นไปแต่ด้วยสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อเยอะมากต่อวันเนี่ยผมก็คิดว่าการฉีดวัคซีนที่เรามีไปก่อนเนี่ยมันก็สามารถป้องกันการเสียชีวิตนะครับป้องกันอาการหนักของโรคโควิดได้พอสมควรแต่ว่าเพื่อนๆจะฉีดหรือไม่ฉีดอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆแต่ละคนละกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปสั้นๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่หากใครอยากรู้ที่มาที่ไปและเหตุผลของแต่ละข้อสรุปที่ผมทำมาเนี่ยก็รับชมต่อได้เลยนะครับ ข้อแรกที่ผมพูดไว้ว่าวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยสามารถลดการตายได้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะซีโนแวคที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยถึงประสิทธิภาพของมันนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีวัคซีนหลักอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาซึ่งผมได้ไปหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับ โดยงานวิจัยแรกเนี่ยเอามาจากเว็บวารสารทางการแพทย์นะครับ New England Journal ซึ่งถือว่าเป็นเว็บที่มีคุณภาพสูงนะครับ เชื่อถือได้ โดยงานวิจัยชิ้นนี้ได้ทำที่ประเทศชิลีนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งในงานวิจัยเนี่ยพูดหลายอย่าง แต่ผมจะเอาที่สำคัญมานะครับ คือจะมีการเปรียบเทียบระหว่างซีโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์ โดยจะเป็นการฉีดครบ 2 เข็มเท่ากัน โดยให้ผลการป้องกันโรคดังนี้นะครับซีโนแวคเนี่ยสามารถป้องกันโควิดได้ 65.9% ลดการนอนโรงพยาบาลได้ 87% นะครับ ลดการนอน ICU ได้ 90% และลดโอกาสการเสียชีวิตได้ 86.3% นะครับ ส่วนไฟเซอร์เนี่ยสามารถป้องกันโควิดได้ 92% นะครับ ลดการนอนโรงพยาบาลได้ 95% ลดการนอน ICU ได้ 96% และลดโอกาสการเสียชีวิตได้ 91% ซึ่งเท่าที่ดูนะครับซีโนแวคเนี่ยคุณภาพก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ เพราะว่าลดการนอนโรงพยาบาล ลดโอกาสการเสียชีวิตได้ค่อนข้างมาก แต่โดยรวมแล้วไฟเซอร์เนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการป้องกัน ด้านการลดการนอนโรงพยาบาล ด้านการป้องกันการเสียชีวิตนะครับ ส่วนแอสตราเซเนกาเนี่ยก็มีงานวิจัยหลายชิ้นมากนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะป้องกันโควิดได้ประมาณ 60-70% นะครับ ประสิทธิภาพของแอสตราเซเนกาเนี่ยก็ยังถือว่าดีกว่าซีโนแวคนะครับ เพราะมันสามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับ สรุปข้อที่2นะครับ การฉีดซีโนแวค2เข็ม สามารถกันสายพันธุ์อังกฤษได้นะครับ แต่ไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ คือตอนนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมีการระบาดอยู่ 2 สายพันธุ์นะครับ ก็คือสายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ แล้วก็สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย แต่ว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยมีความแพร่กระจายได้เร็วกว่านะครับ สามารถหลบภูมิคุ้มกันมนุษย์ได้ดีกว่า แนวโน้มในอนาคตเนี่ยสายพันธุ์อินเดียเนี่ยจะระบาดหนักในประเทศไทยนะครับ ทดแทนสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งสามารถดูได้จากการตรวจโรคในแคมป์คนงานนะครับ ซึ่งเขาไปตรวจเนี่ยมีผู้ติดเชื้อ 242 คนนะครับ เป็นสายพันธุ์อินเดียไปแล้ว 73% ถือว่าเยอะมากๆเลย ซึ่งปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ซึ่งงานวิจัยในข้อ1นะครับที่ผมพูดไว้ถึงประสิทธิภาพของซีโนแวคเนี่ย มันดันทำศึกษาตอนที่ชิลีเนี่ยระบาดไปด้วยสายพันธุ์แอลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษนะครับ แต่พอเอากลับมาใช้กับประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันเป็นการระบาดของสายพันธุ์อินเดียนะครับ ปรากฏว่าประสิทธิภาพของซีโนแวคเนี่ยมันไม่ถึง 65% แล้ว มันน้อยมากจนไม่สามารถเอามาป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ และยังมีงานอีกวิจัยหนึ่งนะครับจากคณะแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ได้ศึกษาว่าคนที่ฉีดซีโนแวคครบ 2 เข็มนะครับทุกๆ 40 วันเนี่ยภูมิคุ้มกันที่เคยมีเนี่ยก็จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ประสิทธิภาพของการป้องกันโควิดจากเดิมที่อยู่ที่ประมาณ 60% นะครับจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 50% แค่นั้นเอง แล้วก็มีอีกงานวิจัยหนึ่งนะครับของดร.อนันต์จงแก้ววัฒนานะครับนักวิจัยไวรัสของสถาบันไบโอเทคนะครับก็ได้ทำการศึกษาพบว่า การฉีดซีโนแวค2เข็มเนี่ยมันไม่สามารถสายพันธุ์เดลต้าได้แล้วนะครับแต่เมื่อเราไปดูการฉีดวัคซีนแอสตรา2เข็มนะครับพบว่ามันก็ยังสามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ประมาณนึงนะครับป้องกันสายพันธุ์แอลฟาได้ดีสรุปข้อที่3นะครับการฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มสามารถป้องกันสายพันธุ์อังกฤษและสายพันธุ์อินเดียได้นะครับซึ่งผมได้เอางานวิจัยมาจากประเทศอังกฤษนะครับมีการศึกษาประสิทธิภาพของวัคซีนต่อเชื้อไวรัสสายพันธุ์อังกฤษแล้วก็สายพันธุ์อินเดียเลยนะครับซึ่งได้ศึกษาเทียบกับวัคซีนไฟเซอร์โดยพบว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยสามารถกันโควิดสายพันธุ์อังกฤษได้ 93% นะครับป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ 84% แต่พอเอามาเทียบกับแอสตราเซเนกานะครับสามารถป้องกันสายพันธุ์อังกฤษได้ 66% นะครับแล้วก็ป้องกันสายพันธุ์อินเดียได้ 59.8% ซึ่งก็ถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างโอเคนะครับกันได้ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าใช้ได้ ซึ่งสหภาพยุโรปนะครับเขาก็จะได้ทำการแจกพาสปอร์ตวัคซีนเนี่ยให้กับผู้ที่ได้ทำการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยผู้ที่ฉีดวัคซีนคุณภาพสูงเท่านั้นถึงจะได้พาสปอร์ตวัคซีนนี้นะครับคือสามารถไปเที่ยวประเทศนั้นได้โดยไม่ต้องกักตัวพาสปอร์ตวัคซีนเนี่ยก็จะมีของไฟเซอร์นะครับโมเดอร์นาและที่สำคัญแอสตราเซเนกาก็อยู่ในพาสปอร์ตวัคซีนด้วยนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยการฉีดแอสตรา2เข็มนะครับก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการฉีดซีโนแวค2เข็มนะครับสรุปข้อที่4นะครับการฉีดซีโนแวคเข็มแรกนะครับตามด้วยแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่2เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าการฉีดซีโนแวค2เข็มนะครับซึ่งงานวิจัยนี้นะครับก็จัดทำในประเทศไทยนะครับเอามาจาก Facebook ของอาจารย์ยงผู้วรวรรณนะครับแต่ก็ต้องกล่าวก่อนว่างานวิจัยนี้นะครับเป็นงานวิจัยชิ้นแรกของโลกได้เลยนะครับเพราะมันไม่มีประเทศอื่นทำเลยในโลกเนี่ยมีประเทศที่ใช้วัคซีนซีโนแวคเป็นทางเลือกหลักเนี่ยหลักๆอยู่ประมาณ3ประเทศนะครับก็คือบาเลนนะครับตุรกีแล้วก็ประเทศไทยซึ่ง2ประเทศแรกเนี่ยตุรกีและบาเลนเนี่ยเขาก็ทราบว่าซีโนแวคเนี่ยมันเริ่มที่จะมีประสิทธิภาพลดลงเมื่อเจอสายพันธุ์เดลต้าเข็ม2เข็ม3เขาก็เลยเปลี่ยนไปเป็น mRNA วัคซีนหมดแล้วแต่ประเทศไทยนะครับเลือกที่จะใช้แอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่2นะครับทำให้ไม่มีงานวิจัยอะไรมาก่อนหน้านี้เลยนะครับประเทศไทยเลยต้องทำงานวิจัยนี้ขึ้นมาเองโดยขั้นตอนการทำวิจัยนะครับอาจารย์ยงเนี่ยก็ได้หาอาสาสมัครมาประมาณ700กว่าคนนะครับมาฉีดวัคซีนที่ต่างชนิดกันนะครับจนครบโดสนะครับหลังจากนั้น1เดือนเนี่ยก็เรียกอาสาสมัครเหล่านี้มาเจาะเลือดเพื่อหาระดับภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เอามาพอตกราฟแล้วก็หาค่าจุดกึ่งกลางระหว่างภูมิคุ้มกันในแต่ละกลุ่มนะครับโดยกลุ่มที่ได้รับการฉีดซีโนแวคนะครับ2เข็มเนี่ยจะได้ภูมิประมาณ100หน่วยนะครับซึ่งในกลุ่มนี้ถือว่าค่อนข้างแม่นยำแล้วนะครับเพราะว่ามีอาสาสมัครถึง272คนต่อมานะครับอาสาสมัครเนี่ยได้ฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มนะครับได้ภูมิประมาณ900หน่วยนะครับมีอาสาสมัคร88คนนะครับในกลุ่มที่ได้ซีโนฟาร์มนะครับจะได้ภูมิประมาณ28หน่วยนะครับแต่28หน่วยนี้ไม่ใช่แปลว่าวัคซีนไม่ดีนะครับเพราะว่ามันมีอาสาสมัครมาฉีดซีโนฟาร์มเนี่ยได้แค่4คนเท่านั้นทำให้มันมีการคลาดเคลื่อนได้ค่อนข้างเยอะต่อมานะครับในกลุ่มที่ได้ฉีดโมเดอร์นานะครับจะมีภูมิประมาณ 1,700 หน่วยนะครับอันนี้ก็จะมีอาสาสมัครประมาณ5คนในกลุ่มต่อมานะครับในกลุ่มฉีดไฟเซอร์เนี่ยจะได้ภูมิประมาณ 1,600 หน่วยนะครับมีอาสาสมัครประมาณ 33 คน แล้วคราวนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดแคลนวัคซีนนะครับอาจารย์ยงเนี่ยก็เลยได้ทำการทดลองนะครับโดยสลับวัคซีนนะครับเปลี่ยนยี่ห้อวัคซีนเข็มที่ 2 ไปนะครับโดยในกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นการฉีดซีโนแวคเข็มที่1นะครับเข็มที่2เนี่ยจะเป็นการฉีดแอสตราเซเนกาจะได้ภูมิประมาณ 800 หน่วยนะครับอันนี้ได้อาสาสมัครประมาณ 36 คน และในกลุ่มสุดท้ายนะครับก็ได้คัดเลือกคนที่ได้ซีโนแวคครบแล้วมาฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่ 3 ปรากฏว่าได้ภูมิ 10,000 หน่วยนะครับซึ่งถือว่าสูงมาก แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือมันมีอาสาสมัครเนี่ยมาฉีดได้แค่ 2 คนเท่านั้น ซึ่งงานวิจัยเนี่ยเราต้องการอาสาสมัครเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้งานวิจัยเนี่ยมันเที่ยงตรงมากที่สุดนะครับไม่ได้คลาดเคลื่อนไม่ได้ error ไปสำหรับมุมมองผมนะผมก็คิดว่างานวิจัยเนี่ยยังค่อนข้างมีประชากรน้อยนะครับการศึกษาเรื่องความปลอดภัยเนี่ยยังค่อนข้างน้อยอยู่ เราไม่สามารถบอกได้เลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรตามมาบ้างนะครับเพราะว่ายังไม่มีงานศึกษาวิจัยรองรับ หากเพื่อนๆจะฉีดเนี่ยอาจจะต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเจอกับอะไรอยู่นะครับอย่าฉีดเพียงแค่คนบอกให้ฉีดนะครับเราต้องรู้ถึงที่มาที่ไปของงานวิจัยแล้วก็ผลลัพธ์ด้วยนะครับสรุปข้อที่5นะครับสำหรับคนที่ได้ซีโนแวคไป 2 เข็มแล้วนะครับก็ต้องรู้แล้วแหละว่าภูมิมันไม่พอละมันไม่สามารถป้องกันไวรัสได้ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยคุยเรื่องการฉีดเข็มที่3นะครับคือไฟเซอร์หรือว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น แล้วก็บุคคลที่มีความเสี่ยงสูง ในคนทั่วๆไปเนี่ยยังไม่มีโครงการในการฉีดกระตุ้นเข็ม3นะครับแต่ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยต้องมีการฉีดกระตุ้นเข็ม 3 เข็ม 4 ตามมาแน่นอนนะครับฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะต้องตามข่าวอย่างใกล้ชิด และช่วงที่ภูมิเราน้อยๆอยู่เนี่ยฮะเราจะต้องป้องกันตัวเองดีๆนะครับพยายามรักษาระยะห่างต่อกันไว้นะครับใส่แมสบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเลือกวัคซีนนะครับที่มาที่ไปของวัคซีน ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และผมก็ขอฝากคลิปการดูแลตัวเองเบื้องต้นของผู้ป่วยที่เป็น covid แต่ไม่ได้เตียงนะครับ ตามลิงก์ด้านบนนี้ หากใครสนใจเนี่ยก็สามารถกลับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง 10 นาทีกับหมอต่อได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ